ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา อัฏฐานชาดก ชาดกว่าด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ณ พระวิหารเชตวัน วันหนึ่งพระศาสดาได้ตรัสกับภิกษุผู้กสันรูปหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธออยากจะสึกจริงๆใช่ไหม จริงพระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะอำนาจกิเลสพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่ามาตุคามมักอกตัญญู ประทุษร้ายมิตร ไม่น่าไว้วางใจ บัณฑิตทั้งหลายในครั้งก่อน แม้นให้ทรัพย์วันละพัน ก็ไม่สามารถจะให้มาตุคามยินดีได้ นางนั้นพอไม่ได้ทรัพย์พันหนึ่งเพียงวันเดียวเท่านั้น ก็ได้ให้คนลากคอบัณฑิตเหล่านั้นไปเสีย มาตุคามไม่รู้คุณคนอย่างนี้ เธออย่าตกอยู่ในอำนาจกิเลส เพราะเหตุมาตุคามนั้น ดังนี้แล้ว ได้ทรงนำเอาเรื่องอดีตมาอธิบายดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในนครพาราณสี พระโอรสของพระองค์มีพระนามว่าพรหมทัตกุมาร และบุตรของเศรษฐีพระนครพาราณสี มีชื่อว่ามหาธนกุมาร กุมารทั้งสองเป็นสหายกันมาแต่เล็กๆ เรียนศิลปะในตระกูลอาจารย์เดียวกัน จนกระทั่งพรหมทัตกุมารได้ครองราชสมบัติ เมื่อพระราชบิดาสวรรคต บุตรเศรษฐีนั้นได้อยู่ในราชสำนัก ซึ่งลูกของเศรษฐีผู้นั้นชอบเข้าไปหาผู้หญิงนางหนึ่ง ซึ่งอยู่ในนครโสเภณี มีรูปร่างสโอดสองผิวขาวเนียน ความงามของเธอนั้นทำให้ลูกเศรษฐีหลงใหลให้ทรัพย์แก่เธอวันละ1,000 นอกจากนั้นก็มักจะอยู่กับเธอทุกวัน จนกระทั่งหลายปีผ่านไป เมื่อพ่อได้ตายลง เศรษฐีท่านนั้นก็ไม่ทิ้งนางไป ยังคงให้ทรัพย์วันละพันเฉกเช่นวันแรกที่ได้รู้จักกัน อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระราชา ทั้งสองพูดคุยกันจนกระทั่งค่ำ ครั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ท่านเศรษฐีเดินออกจากพระราชวังไป มีความคิดว่าจะไปหานางที่นครโสเภณี แต่ว่าเวลาไม่พอที่จะเดินทางกลับบ้านไปเอาเงิน เลยให้บ่าวของตนเดินทางไปเอาเงินแล้วค่อยตามมา ส่วนตนนั้นเดินทางตรงไปยังเรือนของหญิงสาวทันที แล้วได้เคาะประตูห้อง หญิงนครโสเภณีเห็นท่านเศรษฐีเข้า แล้วกล่าวว่าท่านนำทรัพย์1,000มาหรือเปล่า เศรษฐีกล่าวว่าวันนี้ไม่ได้เอามา พอดีพูดคุยกับพระราชานานไปหน่อย กว่าจะเสร็จก็มืดแล้ว แต่ให้บ่าวเข้าไปเอาเงินมาแล้ว เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้2,000เลยก็ได้ หญิงสาวนิ่งเงียบไปชั่วครู่ พลันความคิดแวบขึ้นมากระทันหัน ถ้าวันนี้เราให้โอกาสชายผู้นี้คงจะได้ใจ วันอื่นคงจะมามือเปล่าแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงกล่าวกับบุตรเศรษฐีว่า ไม่ได้หรอกท่าน เพราะน้องนั้นคือนางวรรณทาสี แห่งนครโสเภณี ซึ่งตามกฎแล้ว ผู้ที่จะมาใช้บริการจะต้องจ่ายเงิน แล้ววันนี้มามือเปล่า ทำเช่นนี้ไม่ได้ ชายหนุ่มพยายามใช้มือแตะไปที่ตัวนาง แต่ก็ถูกปัดออก เจ้าตัวพยายามอ้อนวอน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงให้คนดูแลลากออกมานอกตึก ก่อนจะปิดประตูเสียงดังใส่หน้าท่านเศรษฐีทันที ชายหนุ่มยืนขึ้น มองหน้าประตู ตอนแรกคิดว่าจะยกสมบัติแก่นางสัก80 โกฏิ แต่พอนางเห็นเรามือเปล่าเข้าวันเดียว ก็ให้คนลากออกไปเสีย ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงเป็นผู้ลามก หมดละอาย อกตัญญูประทุษร้ายมิตร เมื่อคิดได้ดังนั้น จากความรักก็แปรเปลี่ยน เป็นมองเห็นโทษของกามขึ้นมาทันที จากความรักได้กลายเป็นเบื่อหน่ายขึ้นมาทันที พลันความคิดเกิดขึ้นมาในหัวทันทีว่า การครองเรือนจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เรา เราจะออกบวชในวันนี้แหละ จากนั้นท่านเศรษฐีได้เดินทางออกจากพระนครเข้าป่า บวชเป็นฤาษี สร้างอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ทำฌานและอภิญญาให้เกิดขึ้น มีเผือกมันผลไม้ป่าเป็นอาหารอยู่ณที่นั่น เมื่อพระเจ้าพรหมทัตไม่เห็นมหาธนะเศรษฐีเข้าเฝ้า จึงตรัสถามว่าสหายของเราไปไหน เหล่าบริวารได้ตอบว่าออกบวช ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น กระหม่อมว่าน่าจะเป็นเพราะนครโสเภณีที่ท่านเศรษฐีนั้นชอบไปบ่อยๆ คนผู้นั้นไล่ท่านออกมาเนื่องจากวันนั้นท่านไม่ได้เอาเงินไป แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ก็มีข่าวลือแพร่ไปทั่ว กระหม่อมได้ยินมา จากนั้นพระราชาก็รับสั่งให้เรียกหญิงนครโสเภณีมา ก่อนตรัสถามว่า ข่าวลือที่เขาพูดกันนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า นางก็ตอบว่าจริง เมื่อองค์กษัตริย์ทรงทราบความจริงจากปากของหญิงสาวแล้ว ถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หญิงลามกเลวทราม เจ้าจงไปตามหาสหายของข้า แล้วพาเขามา ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ความตายนั้นคงเป็นเพียงคำตอบเดียวที่เจ้าจะได้รับ เมื่อพระราชาเอ่ยจบ ด้วยความกลัว นางจึงขึ้นรถออกไปจากพระนคร ไปพร้อมด้วยบริวาร เที่ยวเสาะแสวงหาที่อยู่ของฤาษีผู้นั้น จนกระทั่งก็พบเข้ากับที่อยู่ของท่านฤาษี นางเข้าไปนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมกับวิงวอน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอท่านช่วยยกโทษให้กับการกระทำด้วยเถิด ฉันจะไม่กระทำอย่างนี้อีกแล้ว ดีแล้วเรายกโทษให้ ไม่มีความอาฆาตในเธอ ถ้าท่านไม่เคืองโกรธ ขอจงขึ้นรถไปสู่พระนครด้วยกันเถิด เมื่อถึงพระนครแล้ว ดิฉันจะถวายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในเรือนแก่ท่าน พระฤาษีได้ฟังคำของนางแล้วกล่าวว่า บัดนี้เราไม่อาจจะไปกับเจ้าได้ ตอนนี้เราตัดขาดจากความวุ่นวายแล้ว เราจะไปกับเจ้าก็ต่อเมื่อแม่น้ำคงคาเต็มไปด้วยดอกบัวสีขาว นกกาเหว่าเป็นสีขาวเหมือนสังข์ ต้นหว้าให้ผลเป็นลูกตาล เมื่อนั้นเราทั้งสองพึงอยู่ร่วมกันได้ หญิงโสเภณียังคงพยายามถามหาคำตอบ แต่ท่านฤาษีพยายามอธิบาย หญิงนครโสเภณีได้ฟังดังนั้นแล้ว ขอขมาโทษพระมหาโพธิสัตว์ แล้วเดินทางกลับไปยังพระนคร กราบทูลแก่พระราชา ทูลขอชีวิตของตนไว้ พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้จบลงแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่ามาตุคามมักอกตัญญู ประทุษร้ายมิตรอย่างนี้ ดังนี้แล้ว ทรงประกาศสัจจะ แล้วทรงประชุมชาดก ในเวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กสัน ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนพระดาบสเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ